ที่พักเกาะช้างตกแต่งสไตล์มินิมอลมินิใจบรรยากาศดีแถมให้
บรร
feel เหมือนมีหาดส่วนตัวด้วยนะ
เข้ามาพักที่สยามบีชรีสอร์ทที่เกาะช้างนะคะทุกคนห้องพักก็จะเป็นลักษณะนี้เลย
ห้อง เข้ามาด้านในคือสวยมากๆ เกินคาดมากๆ การตกแต่งของเขาคือเกาหลีสุดๆเลยอะ
เปิดเข้ามาก็จะเป็นเตียงนอนแบบนี้เลยนะคะ แล้วด้านข้างก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย
ที่สำคัญปลายเท้าหันออกไปแล้วเห็นหาดคือสวยมากๆเลยทุกคนดูดิ การตกแต่งเขาก็เป็นสไตล์บาหลีอยู่นะทุกคน แต่ว่ามันแอบมินิมอลน่ารักดี มีโซนแต่ละโซนให้เราได้ใช้งานด้วยนะคะ ที่เขาชอบมากที่สุดก็คงเป็นโซนนี้แหละค่ะทุกคน คือแบบถ่ายรูปทำคอนเทนต์ได้เยอะเลย แล้วแสงเข้าดีมากๆ หน้าต่างเวลาเปิดออกไปก็จะเป็นวิวทะเลแบบนี้ จะบอกว่าน้ำทะเลที่เกาะช้างคือสวยมากๆเลย เป็นสีฟ้าแบบในนี้เลย เป็นรีสอร์ทที่ส่วนตัวมากๆเลยนะคะ ก็จะแยกเป็นหลังแบบนี้ อันนี้เป็นวิวด้านหน้าห้องพักเข้าเลยนะคะทุกคนคือสวยมาก แล้วยิ่งตอนเย็นๆนะแสงเข้าดีมากเลย คือไม่ต้องไปเล่นที่หาดไหนเลย เดินออกมาก็สามารถเล่นได้เลยพระอาทิตย์ตกจากหน้าห้องพักคือแบบฮิวใจมากอาหารเช้าที่นี่เขาก็มีหลากหลายนะคะ
วิว อา
ทุกคน แต่ที่สำคัญคือทานอาหารเช้าไปนั่งดูวิวทะเลไปฟินสุดๆเลยใครที่ชอบโรงแรมใกล้ธรรมชาติแต่งสวยบรรยากาศดีค่ะบอกเลยว่าแนะนำที่นี่ค่ะ
ใคร
ได้มาที่นี่แล้วเหมือนได้ฮิวใจได้ชาร์จแบตกลับไปทำงานเลย มาลองพักผ่อนกันดูนะคะ